พื้นฐานพระอภิธรรม ตอนที่ 5 ณ สำนักงานมูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนา มิถุนายน พุทธศักราช 2546
จิตนั้นไม่ได้เกิดขึ้นได้กลิ่นจิตนั้นไม่ได้เกิดขึ้นลิ้มรสจิตนั้นไม่ได้เกิดขึ้นคิดนึกใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นขณะนั้นนะคะจิต ทำภวังคกิจดำรงภพชาติความเป็นบุคคลนั้นโดยไม่รู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ นี่คือความละเอียดของจิตในวันหนึ่งวันหนึ่งนะคะซึ่งต่อไปก็จะแสดงให้ละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นแต่ก็เป็นสิ่งที่สามารถเข้าใจได้ เพราะฉะนั้นเมื่อไม่รู้ก็เหมือนกับว่าไม่มีจิตแต่ความจริงที่ใดที่มีจิตขณะใดที่จิตเกิดขณะนั้นต้องมีเจตสิกซึ่งเป็นความรู้สึกเกิดด้วยทุกครั้ง อันนี้พอที่จะเข้าใจนะคะว่าคนหลับไม่ใช่คนตายที่ต่างก็เพราะเหตุว่ามีจิตและเมื่อมีจิตก็จะต้องมีสังขารธรรมที่ปรุงแต่งให้จิตเกิดสังขารธรรมที่ปรุงแต่งให้จิตเกิดก็คือเจตสิกนะคะเกิดพร้อมกันดับพร้อมกันเจตสิกก็อาศัยจิตเพราะว่าเจตสิกจะเกิดที่อื่นไม่ได้และจิตก็ต้องมีเจตสิกเกิดร่วมด้วยนะคะทำให้จิตเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าจิตและเจตสิกเนี่ยค่ะไม่เคยแยกจากกันเลย ใครบอกว่ามีแต่จิตไม่มีเจตสิกคือผิดใครบอกว่ามีแต่เจตสิกไม่มีจิตก็คือผิดนะคะเพราะว่าขณะใดที่จิตเกิดขณะนั้นต้องมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย แม้ขณะที่นอนหลับมีจิตเกิดก็ต้องมีเจตสิกเกิดร่วมด้วยและเวทนาความรู้สึกก็เกิดร่วมด้วยในขณะนั้นนะคะแต่เมื่อขณะนั้นไม่ได้รู้อารมณ์ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ อารมณ์นั้นหรือโลกนี้ทั้งโลกก็ไม่ได้ปรากฏเลย ไม่ว่าโลกไหนๆก็ไม่ปรากฏนะคะในสวรรค์ขณะที่เป็นภวังคจิตไม่รู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ไม่ได้คิดนึกขณะนั้นก็ไม่ใช่จิตประเภทนั้นๆ
กับท่านอาจารย์ค่ะตอนที่เวลารูปเสื่อมล่ะคะรูปจะมีความรู้สึกอะไรไหมคะ
รูปเป็นรูปตลอดกาล รูปจะเปลี่ยนเป็นนามธรรมไม่ได้เลยค่ะ รูปไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเมื่อไหร่ไม่มีความรู้สึกเลยเพราะรูปไม่ใช่สภาพรู้อันนี้แน่นอนตายตัวเลยค่ะ รูปบนสวรรค์รูปยังมีชีวิตรูปที่ตายแล้วหรืออะไรก็ตามแต่นะคะรูปแล้วไม่ใช่สภาพรู้รูปไม่สามารถจะรู้อะไรได้ทั้งสิ้น
แล้วถึงแม้จะหนาวจัดหรือเย็นจัดรูปไม่มีความรู้สึกทั้งนั้นเลยร้อนจัด
รูปรู้สึกอะไรไม่ได้เลยค่ะขณะที่หนาวเป็นความรู้สึกนะคะเป็นจิตซึ่งเกิดกับเจตสิกแล้วก็มีความหนาวขณะนั้นเป็นอารมณ์จึงรู้สึกในความหนาวนั้น นี่ต้องแยกโดยเด็ดขาดตั้งแต่ต้นนะคะนี่เป็นเหตุที่จะทำให้เราเข้าใจความหมายของรูปกับนามว่าสภาพที่เป็นรูปแล้วไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลยทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นรูปของใครภพไหนภูมิไหนเมื่อไหร่รูปก็ไม่ใช่สภาพรู้ค่ะ
แต่ทีนี้นึกถึงตอนที่รูปมีดินน้ำลมไฟเป็นกับกราบนะคะ
ไม่ใช่รูปมีดินน้ำไฟลมนะคะ ดินเป็นรูป น้ำเป็นรูป ไฟเป็นรูปค่ะ
ค่ะเข้าใจค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ผมมีคำถามนะ ในขณะที่นอนหลับนะเป็นภวังค์ จิตดวงไหนเกิดครับ
จิตเกิดพอหรือยังคะ ยังไม่ต้องดวงไหน ตอนนี้เราอยู่ชั้นอนุบาลค่ะ
เอาแค่มีจิตเกิดเท่านั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องให้เข้าใจ
แต่ดวงไหนไม่ต้องสนใจ
โดยมากนะคะ บางคนอาจจะเข้าใจว่าศพยังรู้สึกใช่ไหมคะ กลัวเขาจะหนาวต้องเอาผ้าไปห่ม หรือว่าอาจจะคิดว่าเขาหิวก็เอาอาหารไปตั้งไว้ใช่ไหมคะ แต่ความจริงแล้วรูปไม่ใช่สภาพรู้ ไม่ว่ารูปจะเกิดที่ไหนอย่างไร สิ่งใดก็ตามที่ไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลย มองเห็นหรือไม่มองเห็นก็เป็นรูป เช่นเสียงเนี่ยนะคะ มองไม่เห็นเลย แต่เสียงไม่ใช่สภาพรู้ เสียงเป็นรูป เพราะว่าเดิมเราอาจจะเข้าใจว่าสิ่งที่เรามองเห็นทางตานะคะ ภูเขาต้นไม้สันฐานต่างๆเนี่ยเป็นรูป แต่ความจริงในทางพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสรู้ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นมีปัจจัยปรุงแต่ง แต่ไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลยทั้งสิ้น ไม่ใช่สภาพธรรมะที่รู้อะไร สภาพธรรมะนั้นเป็นรูปธรรมทั้งหมด จะมองเห็นหรือมองไม่เห็นก็ตาม คุณวิจิตรเห็นแข็งไหมคะ
ไม่เห็นครับ
ค่ะ เห็นหวานไหมคะ
ไม่เห็นครับ
ค่ะ เห็นกลิ่นไหมคะ
ไม่เห็น
แต่กลิ่นมีไหมคะ
มีครับ
หวานมีไหม
มีครับ
เสียงมีไหมเป็นนามธรรมหรือเป็นรูปธรรม
มีครับ ก็สิ่งพนับไม่รูปหมดนะ
เพราะอะไรคะ ทำไมว่าเป็นรูป
เพราะมันไม่รู้อะไร
ค่ะ เพราะไม่สามารถจะรู้อะไรได้ ไม่ใช่สภาพรู้
ขอบคุณครับ
ตอนนี้เราก็รู้จักจิตแล้วนะคะ เป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้ จิตไม่โกรธ จิตไม่ใช่เจตสิก แต่จิตรู้สิ่งที่กำลังปรากฏชัดเจนนะคะ ทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ จิตเป็นสภาพที่รู้สิ่งที่กำลังถูกรู้ แม้ว่ามองไม่เห็นเช่นเสียงเนี่ยค่ะ จิตกำลังได้ยินเสียง ถ้าเป็นรูปจะไม่รู้อะไรเลย จะได้ยินไม่ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นที่เรายึดถือว่าเป็นเราก็คือธรรมะที่เป็นนามธรรมและรูปธรรมนั่นเอง เพราะความไม่รู้ ซึ่งการเกิดขึ้นและดับไปของทั้งนามธรรมและรูปธรรม ซึ่งเกิดแล้วดับแล้วอันไหนจะเป็นเราคะ รูปก็เกิดแล้วก็ดับไปหมด เป็นเราไม่ได้ เป็นของเราไม่ได้ เพราะไม่มีแล้ว จิตและเจตสิกซึ่งเกิดแล้วก็ดับไปทุกๆขณะก็หมดไปแล้ว จะเป็นของเราไม่ได้ของใครไม่ได้ เพราะไม่มีแล้ว แม้ขณะที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ ก็เป็นสภาพธรรมะแต่ละอย่าง ซึ่งมี ลักษณะเฉพาะแต่ละอย่างแต่ละอย่าง และเรื่องรูปเนี่ยค่ะต่อไปเราก็จะค่อยๆกล่าวถึงเพิ่มเติมนะคะและแม้แต่นามคือจิตเจตสิกก็จะค่อยๆกล่าวถึงแต่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตประจำวันซึ่งขณะนี้ทุกคนก็ทราบเรื่องของจิตนะคะและเราก็กำลังจะกล่าวถึงเจตสิกซึ่งเกิดกับจิตและมีความหลากหลายเป็นถึง52ประเภทนะคะแต่ก็จะค่อยๆกล่าวถึงที่สำคัญเช่นความรู้สึกให้รู้ว่ามีนะคะเป็นของเราหรือเปล่าคะ ความรู้สึกเนี่ยค่ะแต่เดิมเป็นเราสุขเราทุกข์แต่เดี๋ยวนี้ทราบว่าสุขเกิดเพราะเหตุปัจจัยแล้วดับ ทุกข์เกิดเพราะเหตุปัจจัยแล้วดับนะคะไม่มีตัวตนไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีเจ้าของเป็นอนัตตาธรรมะทั้งหมดเป็นอนัตตา มีใครยังสงสัยเรื่องความรู้สึกไหมคะซึ่งเป็นเจตสิกที่ภาษาบาลีใช้คำว่าเวทนาเจตสิก ภาษาไทยเคยได้ยินคำว่าเวทนาใช่ไหมคะ ภาษาไทยหมายความว่าไงคะเวทนา ค่ะสงสารมากนะคะ เป็นความรู้สึกหรือเปล่าคะ จิตเกิดแล้วจะไม่มีความรู้สึกไม่ได้เลยค่ะแต่เราต้องเป็นผู้ที่เข้าใจให้ถูกต้องนะคะว่าขณะนั้นนะความรู้สึกชนิดไหน เกิดกับจิตในขณะนั้น รูป มีเวทนาไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะเวทนาเป็นเวทนาแต่รูปไม่มีเวทนาคือไม่มีความรู้สึก
ขอเรียนถามพระอาจารย์นะครับว่า รูปของคนตายกับ รูปของคนเป็นนี่ มีอะไรต่างกันบ้างครับ
ถ้าทราบว่ารูปของคนเป็นนะคะมีรูปที่เกิดจากสมุฏฐานสี่ คือบางกลุ่มหรือบางรูปเกิดเพราะกรรมเป็นสมุฏฐานบางรูปเกิดเพราะจิตเป็นสมุฏฐานบางรูปเกิดเพราะอุตุความเย็นความร้อนเป็นสมุฏฐานบางรูปเกิดเพราะอาหารที่รับประทานเข้าไปที่บริโภคเนี่ยนะคะเป็นสมุฏฐาน เพราะฉะนั้นคนตายจะไม่มีรูปที่เกิดจากกรรมสิ้นสุดความเป็นบุคคลนั้นโดยสิ้นเชิง จะไม่มีรูปที่เกิดจากจิตเพราะขณะที่ตายแล้วไม่มีจิตที่จะเป็นปัจจัยให้รูปที่เกิดจากจิตเกิดได้นะคะแล้วก็ไม่มีรูปที่เกิดจากอาหารเพราะว่ารูปที่เกิดจากอาหารและรูปที่เกิดจากอุตุเนี่ยนะคะก็จะเกิดดับเกิดดับเช่นเดียวกับรูปอื่น เพราะฉะนั้นหลังจากที่สิ้นชีวิตแล้วเนี่ยนะคะไม่มีรูปที่เกิดจากกรรม ไม่มีรูปที่เกิดจากจิตไม่มีรูปที่เกิดจากอาหาร มีรูปที่เกิดจากอุตุ
เพราะฉะนั้นคนที่ตายนี่รูปก็จะเหมือนกับ รูปของต้นไม้
ค่ะ
มีค่าเท่ากัน
ค่ะ
เท่ากัน
เป็นรูปที่เกิดจากอุตุค่ะ คือมีลักษณะที่เย็นหรือร้อนนะคะเป็นธาตุไฟอ่อนหรือแข็งเป็นธาตุดินนะคะตึงหรือไหวธาตุลมแล้วก็ธาตุน้ำซึ่งเกาะกลุ่ม แล้วก็มีสีมีกลิ่นมีรสมีโอชา8รูปรวมกัน ในหนึ่งกลาปะเล็กๆคือกลุ่มของรูปที่แตกย่อยละเอียดอย่างไรจนกระทั่งแยกอีกไม่ได้นะคะก็จะมีรูป8รูป รวมอยู่ในที่นั้น
แล้วรูปที่บ่งบอกสภาวะว่าเป็นเพศหญิงเพศชายอันนี้เนี่ยเป็นของอุตุหรือเป็นของกรรมครับ
เป็นรูปที่เกิดจากกรรมค่ะเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีเลย
เกิดจากกรรม รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าคนตายนี่ลักษณะของการแสดงความเป็นเพศหญิงเพศชายนี่มันยังปรากฏอยู่
ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลานี้นะคะคนที่ยังมีชีวิตอยู่เราก็เห็นว่าเป็นหญิงใช่ไหมคะ และคนที่ตายแล้วเราก็บอกว่ายังเป็นหญิงอยู่ใช่ไหมคะแต่ความจริงสิ่งที่ปรากฏทางตาเป็นอะไร สิ่งที่ปรากฏทางตาเปลี่ยนไม่ได้เลยค่ะเป็นรูปชนิดหนึ่งซึ่งกระทบจากขุปสาทะปรากฏแล้วดับแต่สืบต่อเร็วนะคะจนกระทั่งสัญญาความจำเพราะฉะนั้นสัญญาเป็นเจตสิกอีกชนิดหนึ่งซึ่งมีความสำคัญมาก นอกจากเวทนาเจตสิกซึ่งเป็นสภาพรู้สึกนะคะซึ่งทุกคนแสวงหาต้องการแต่สุขเวทนาก็ยังมีสัญญาเจตสิกซึ่งเป็นสภาพจำซึ่งเกิดกับจิตทุกขณะ มิฉะนั้นแล้วเราไม่สามารถจะจำอะไรได้เลยนะคะแต่เราไม่รู้ว่าสัญญาเป็นสภาพธรรมะที่เกิดแล้วดับ ด้วยความไม่รู้นะคะก็ทำให้เราเห็นว่าสิ่งต่างๆเนี่ยค่ะ นิจจังคือเที่ยงไม่ได้เกิดไม่ได้ดับเลย เพราะฉะนั้นสัญญาที่จำว่ารูปร่างลักษณะอย่างนี้นะคะเป็นหญิงรูปร่างลักษณะอย่างนั้นเป็นชายแต่ตัวภาวะรูปซึ่งเป็นรูปที่เกิดจากกรรมซึ่งซึมซาบอยู่ทั่วตัวนะคะซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้มีการให้รูปที่ปรากฏมีลักษณะของหญิงหรือชาย แต่ว่าลองดูจริงๆนี่ก็เป็นเรื่องของสัญญาโดยตลอดนะคะในเรื่องของหญิงหรือชายเช่นตุ๊กตา พอเห็นหุ่นในร้านเนี่ยค่ะรู้ไหมคะว่าหญิงหรือชายหุ่นหญิงหรือหุ่นชาย แต่ไม่มีภาวะรูปเลย นี่ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าสัญญาความจำในสิ่งที่ปรากฏนะคะและก็มีการยึดถือว่าลักษณะอย่างนั้นเป็นหญิงแม้ว่าเป็นตุ๊กตาหรือหุ่นก็ยังเป็นหญิงใช่ไหมคะแต่ความจริงไม่มีภาวะรูปเลย ก็เป็นการที่เราจะได้เข้าใจสภาพธรรมะถูกต้องนะคะว่าสัญญาเป็นสิ่งที่มีจริงแล้วก็เริ่มตั้งแต่เกิดแล้วก็ค่อยสะสมค่อยๆจดจำทุกอย่างจนกระทั่งเหมือนกับสิ่งที่ปรากฏเป็นสิ่งที่เที่ยงแล้วก็ไม่ดับเลย นั่นคืออัตตสัญญานิจจสัญญา
ขอบพระคุณครับ
แล้วผมอยากทราบว่าเวลาคนความจำเสื่อมนะฮะแล้วเขาไม่ทราบเป็นหญิงหรือชายแล้วทำไงฮะ
โดยหลักเลยนะครับ เวทนาก็เป็นเจตสิก ชนิดหนึ่ง สัญญาก็เป็นเจตสิกอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งต้องเกิดกับจิตทุกดวงทุกประเภทนะครับ แต่แล้วแต่ว่าจะเกิดกับจิตประเภทไหน ถ้าสัญญานั้นนะครับ เกิดกับจิตประเภทที่มีกำลังอ่อนนะฮะ อย่างเช่น จิตที่ประกอบด้วยโมหะมากๆ ก็ ไม่มีกำลังในการที่จะจำเพราะฉะนั้นไม่ใช่หมายความว่าจะปราศจากสัญญานะฮะแต่ว่าสัญญานั้นจะมีกำลังมากน้อยเพียงใด
คนที่เขาความจำเสื่อมนี่เขามีโมหะมากหรือเปล่าคะ
ครับถึงคนความจำไม่เสื่อมก็มีโมหะมากเหมือนกัน แต่ถึงจะไม่ใช่ผู้ที่มีความจำเสื่อมแต่เราก็ตรึกนึกคิดส่วนใหญ่นะครับเป็นไปด้วยอกุศลแต่ก็ยังสามารถปฏิบัติงานหรือทำงานได้ แต่ว่า ความเป็นระบบของการตรึกด้วยอกุศลเนี่ยก็แตกต่างกันไปความสับสนของจิตใจก็ต่างระดับกันนะครับแต่ก็ประกอบด้วยความไม่รู้คือโมหะเหมือนกันเพราะส่วนใหญ่เป็นอกุศลจิตครับ
อยากจะทราบว่าจิตกับเจตสิกแตกต่างกันอย่างไรครับ ความแตกต่างของจิตและเจตสิกครับ
ความแตกต่างระหว่างจิตและก็เจตสิกนะครับ จิตหมายถึงว่าเป็นใหญ่ในการที่จะรู้แจ้งในอารมณ์นั้นๆขณะนี้กำลังเห็นใช่ไหมครับ เห็นในที่นี้คือมีสิ่งที่จิตกำลังรู้ในสิ่งที่เห็น นะครับก็คือสิ่งที่กำลังปรากฏได้ทางตา ขณะนั้นนะครับจิตเป็นใหญ่ในการรู้แจ้งในสิ่งที่ปรากฏทางตา แต่ว่าแม้ในขณะที่เห็นนั่นเองนะครับก็มีสภาพธรรมะที่เกิดร่วมกับจิตเห็นด้วย นั่นก็คือเรียกว่าเจตสิกนั่นเอง ดังนั้นขณะที่เห็นมีความรู้สึกไหมครับ
มีครับ
มีนะครับก็คือความรู้สึกดีใจเสียใจหรือว่าเฉยๆครับ ดังนั้นขณะที่เห็นเนี่ยมีความรู้สึกด้วย ไม่ใช่ดีใจนะครับไม่ใช่เสียใจแต่ว่าเป็นความรู้สึกเฉยๆนะครับก็คือประกอบด้วยอุเบกขาเวทนา นะครับอันนี้ก็คือให้เห็นนะครับว่ามี จิตนะครับซึ่งเป็นใหญ่ในการรู้ในสิ่งที่เห็นแล้วก็มีสภาพธรรมะที่เกิดร่วมกับจิตด้วยคือเรียกว่าเวทนานะครับความรู้สึก
ค่ะ จิตกับเจตสิกเป็นนามธรรมนะคะ แล้วก็เกิดพร้อมกัน แล้วก็ดับพร้อมกัน แล้วก็รู้อารมณ์เดียวกัน ขณะใดขณะหนึ่งที่จิตเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ จะมีเจตสิกเกิดร่วมด้วยอย่างน้อยที่สุด7ประเภท ถ้าเป็นอกุศลก็เพิ่มอกุศลเจตสิกขึ้นมาอีกนะคะ ถ้าเป็นโสภณจิตฝ่ายดีก็เพิ่มทางฝ่ายโสภณเจตสิกขึ้นมา เพราะฉะนั้นในขณะเดียวที่เกิดสั้นแสนสั้นนะคะ และทั้งจิตและเจตสิกก็เกิดพร้อมกันดับพร้อมกันรู้อารมณ์เดียวกัน ยากต่อการที่เราจะสามารถรู้ถึงลักษณะของเจตสิกแต่ละเจตสิกซึ่งเกิดร่วมกันนะคะ แต่ให้ทราบว่า จิตเป็นใหญ่เป็นประธาน เพราะเหตุว่าแม้เจตสิกก็เกิดกับจิตไม่ได้เกิดกับสภาพธรรมะอื่นเลย เจตสิกบางเจตสิกไม่ได้เกิดในขณะที่เจตสิกประเภทหนึ่งประเภทใดเกิด แต่จิตต้องมีอยู่ตลอด จะขาดจิตไม่ได้เลยค่ะ ตั้งแต่เกิดจนตายนะคะ มีจิตและก็มีเจตสิกเกิดร่วมด้วย แต่เจตสิกที่ไม่เกิดกับจิตก็มีในขณะนั้น ไม่ใช่ว่าทั้งหมดของ52ประเภทนั้นต้องเกิดพร้อมกันในจิตหนึ่งขณะ นี่คือความต่างนะคะ ว่าแล้วแต่ว่าจิตนั้นจะประกอบด้วยเจตสิกประเภทใด ถ้าประกอบด้วยโลภะความติดข้อง ขณะนั้นจะไม่มีโทสะเจตสิกเกิดร่วมด้วย แต่จิตต้องมี เพราะว่าจิตเป็นสภาพที่เป็นใหญ่เป็นประธานนะคะ เมื่อมีการเกิดขึ้นของสัตว์บุคคลไม่ว่าจะในภพไหนภูมิไหนก็ตาม จิตจะต้องเป็นสภาพที่รู้แจ้งในลักษณะของอารมณ์ที่ปรากฏ เหมือนกับพระราชานะคะ มีอำมาตย์ทำงานให้ แต่ตัวพระราชาก็ไม่ต้องทำอะไร เพราะฉะนั้นเจตสิกที่เกิดร่วมด้วย ก็ทำหน้าที่ของแต่ละเจตสิกที่เกิดกับจิตนั้นๆนะคะ แต่ว่าจิตเป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แจ้งอารมณ์ ขณะนี้กำลังเห็นนะคะ สิ่งที่ถูกเห็นเนี่ยค่ะ เพราะจิตรู้แจ้ง และเวลาที่เห็นเราจะเห็นความละเอียดของสิ่งที่เราอาจจะมองดูนะคะ สีสันซึ่งแม้ว่าใกล้เคียงกันมาก แต่ก็ยังไม่ใช่สีเดียวกันเพราะเหตุว่าจิตเนี่ยค่ะเป็นสภาพที่สามารถที่ทางตาก็คือเห็นแจ้งในสิ่งที่กำลังปรากฏนะคะ แต่ส่วนความจำความชอบไม่ชอบหรือความรู้สึกดีใจเสียใจพวกนั้นเป็นลักษณะของเจตสิกที่เกิดกับจิต แต่ตัวจิตไม่ได้เป็นเวทนาเจตสิกไม่ได้เป็นเจตสิกอื่นใดนะคะ เป็นลักษณะของสภาพธรรมะที่เป็นใหญ่ ในการรู้แจ้งลักษณะของสิ่งที่ปรากฏคืออารมณ์ อารมณ์คือสิ่งที่จิตกำลังรู้ แม้ว่ารูปใดนะคะ มีเหตุปัจจัยเกิด แต่ขณะนั้นจิตไม่ได้รู้รูปนั้น รูปนั้นไม่ใช่อารมณ์ ต้องเฉพาะสิ่งที่จิตกำลังรู้เป็นอารมณ์ของจิต เพราะฉะนั้นอารมณ์ในภาษาธรรมะเนี่ยค่ะคือสิ่งที่ถูกจิตรู้ ซึ่งในภาษาไทยจะเป็นความหมายอื่นนะคะ เช่นอารมณ์ดี อารมณ์ไม่ดี ก็เพราะเหตุว่าเห็นดีบ้าง ได้ยินดีบ้าง ได้กลิ่นดีบ้าง ในวันหนึ่งวันหนึ่ง เราก็บอกว่าอารมณ์ดี แต่ความจริงเราพูดถึงปลายเหตุในภาษาไทย แต่ตัวเหตุจริงๆนะคะ ต้องจิตเกิดขึ้น และก็มีอารมณ์ที่กำลังปรากฏให้จิตรู้ จิตต้องรู้อารมณ์ จิตเกิดโดยไม่รู้อารมณ์ได้ไหมคะ ไม่ได้ เมื่อเป็นสภาพรู้ก็ต้องมีสิ่งที่ถูกรู้ จะมีอารมณ์โดยไม่มีจิตได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะอารมณ์หมายความถึงสิ่งที่ถูกจิตกำลังรู้นะคะ รูปไม่เป็นอารมณ์ได้ไหมคะ ได้ แต่อารมณ์ ต้องเป็นสิ่งที่จิตกำลังรู้ ถ้าอารมณ์เป็นรูปนะคะ ก็คือรูปที่จิตกำลังรู้ รูปเป็นรูปไม่ใช่จิตเจตสิกนิพพาน เจตสิกไม่ใช่จิตไม่ใช่รูปไม่ใช่นิพพาน รูปไม่ใช่จิตไม่ใช่เจตสิกนิพพาน นิพพานไม่ใช่จิตไม่ใช่เจตสิกไม่ใช่รูป ต้องเป็นสภาวะธรรมที่ต่างกัน และก็มีความหลากหลายที่ว่าทำให้สภาพธรรมะที่ปรากฏในวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยนะคะ ต่างกันไป แต่ไม่เที่ยง และก็ไม่ใช่สาระคือสิ่งที่เราควรจะติดข้องมาก เพราะเหตุว่าเกิดแล้วดับ จนไม่มีอะไรเหลือ เมื่อวานนี้นะคะ สิ่งที่เกิดและหมดไป ในความทรงจำของเรายังคิดว่ายังมีอยู่ใช่ไหมคะ แต่ความจริงสิ่งที่ปรากฏทางตาดับ สิ่งที่ปรากฏทางหูดับ สิ่งที่ปรากฏทางจมูกดับ สิ่งที่ปรากฏทางลิ้นดับ สิ่งที่ปรากฏทางกายดับ ความคิดนึกก็คิดทีละหนึ่งคำ จะสองคำไม่ได้นะคะ แต่ละคำที่จิตกำลังคิดจิตก็ดับไปดับไปเรื่อยๆ แต่โดยมากเนี่ยค่ะ เราจะไม่รู้ความจริงอย่างนี้เลย เราคิดว่าจิตดับตอนตายใช่ไหมคะ เกิดมา อาจจะบอกว่าทุกคนมีจิต แต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่าจิตเนี่ยคืออะไรอยู่ที่ไหน มีลักษณะอย่างไร แต่ไม่ได้ศึกษาธรรมะก็รู้ว่าจิตไม่มีรูปร่างลักษณะใดๆเลย ไม่เป็นรูปธรรมหนึ่งรูปธรรมใด เป็นนามธรรมล้วนๆนะคะ แล้วก็เกิดดับสืบต่อตั้งแต่เกิดจนตาย และแต่ละขณะก็ไม่ใช่จิตเดียวกัน แต่ว่าเป็นจิตที่ เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปแต่ละขณะ เพราะฉะนั้นถ้าศึกษาอย่างนี้นะคะ ก็จะทราบได้ว่าที่เราเรียกว่าตายนะคะ คิดว่าจิตเกิดแล้วก็จิตดับตอนตายไม่ถูกต้อง แต่ว่าตามความเป็นจริงและสภาพธรรมะใดที่เกิดดับทันทีเร็วมาก และก็ตายที่เรากล่าวถึงเนี่ยนะคะ ก็เป็นเพียงการสมมุติ เพราะเหตุว่าตราบใดที่ยังมีกิเลสก็จะยังมีสังสารวัฏมีการเกิดสืบต่อ เพราะฉะนั้นเมื่อจิตขณะสุดท้ายดับ ก็เป็นปัจจัยทำให้จิตขณะแรกของชาติต่อไปเกิดขึ้นทันที โดยไม่มีระหว่างขั้น เช่นเดียวกับขณะนี้นะคะ จิตก็กำลังเกิดดับสืบต่อกัน ขณะนี้ที่จิตกำลังเห็น กับขณะที่จิตได้ยินต่างกันหรือเหมือนกันคะ จิตเป็นสภาพรู้นะคะ แต่ว่าเวลาที่เราเห็นแล้ว บางคนไม่ชอบเลย สิ่งเดียวกันที่เห็นนะคะ แล้วบางคนก็ชอบ ทั้งๆที่จิตเห็นก็คือจิตที่เห็นนะคะ แต่ความชอบหรือความไม่ชอบของแต่ละคนจะกล่าวว่าเป็นจิตไม่ได้ เพราะว่าเห็นสิ่งเดียวกัน แต่เมื่อเห็นแล้วคนหนึ่งเกิดชอบ อีกคนหนึ่งเกิดไม่ชอบ นี่ก็แสดงเห็นว่ามีสภาพธรรมะที่ไม่ใช่จิต แต่เป็นเจตสิกที่เกิดกับจิตในขณะนั้นนะคะ เมื่อเห็นแล้วเนี่ยค่ะ บางคนก็โกรธ บางคนก็สงสาร เพราะฉะนั้นลักษณะที่สงสารกับลักษณะที่โกรธจะไม่ใช่สิ่งเดียวกัน แต่จิตเห็นนะคะ ก็คือสภาพที่เห็นสิ่งที่ปรากฏทางตา แต่เมื่อเห็นแล้ว ความรู้สึกก็ต่างกันนะคะ โกรธไม่ใช่เมตตา เพราะฉะนั้นเมตตาจะเป็นจิตไม่ได้ โกรธก็จะเป็นจิตไม่ได้ เพราะว่าจิตกำลังเห็น แต่ว่าความรู้สึกต่างกันได้ แล้วก็เจตสิกอื่นที่เกิดร่วมด้วยก็ต่างกันได้ นี่ก็แสดงเห็นว่าเฉพาะจิตเนี่ยค่ะ เป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้อารมณ์ เพราะว่าจิตจะไม่รู้อารมณ์ไม่ได้ ถ้าจิตไม่รู้อารมณ์ เจตสิกจะชอบหรือไม่ชอบในสิ่งนั้นไม่ได้ แต่เนื่องจากจิตเกิดขึ้นรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดนะคะ ก็เป็นปัจจัยให้เจตสิกที่ เกิดในขณะนั้นนะคะ ต่างๆกันไปตามการสะสม เพราะฉะนั้นเวลาที่เห็นก็ดี เวลาได้ยินก็ดี แม้คิดนึกก็ดีนะคะ ต่างกันไปตามสภาพของจิต คิดด้วยความสนุกสนานผูกพัน สดชื่นนะคะ กับคิดด้วยความขุ่นมัวเศร้าหมองเป็นทุกข์ ตัวจิตเป็นสภาพที่เป็นใหญ่ในการรู้แจ้งอารมณ์ ในสิ่งที่กำลังปรากฏใน แล้วแต่จะเป็นเรื่องก็ได้ จะเป็นสิ่งที่ปรากฏทางตาทางหูก็ได้นะคะ แต่เจตสิกที่เกิดร่วมด้วยเนี่ยค่ะ ก็ต่างกันไป ตามเจตสิกประเภทนั้นๆ ไม่ทราบคุณพิชัยพอจะเห็นอย่างนี้หรือเปล่าคะ ว่าเจตสิกไม่ใช่จิต